สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว mod อะไร Enchant นะครับ ใครที่ต้องการอยากจะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาให้ใต้คลิปนะครับ วิธีการก็อย่างนี้ครับ ให้เราไปฆ่าซอมบี้มาสักหนึ่งตัว นะครับ คุณอาจจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ด้านล่างมันก็คือเหมือน ในคอมครับ แต่มันต้อง ฆ่า ด้วยอย่างนี้ ถ้าฆ่าด้วยนั่นมันจะไม่ได้ครับ มันจะไม่ได้เวล อ้าวหาย เฮ้ยหายของหาย นี่ครับ ปึ๊บโอ้ นี่ครับก็จะได้เวล1ครับ แล้วก็ นี่ครับ พอเราเก็บได้ปุ๊บนะครับ ก็ นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ คุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่ นี่ธรรมดา ของธรรมดานะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะทำก็ ให้เรากดคลิกขวาเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเวล ถ้าไม่ได้เวลต้องการก็กดตรงเนี่ยสีนี่ออกครับ เวล1โอเค ถ้ามันยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาทำดูใหม่ เวล1เป๊ะๆนะครับ P F นะครับ กด พึบ ทำไมมันไม่ได้เนี่ย ไหนเนี่ย ขุดไปเลยนะครับ ตูม ตายซะ <laughs> มาแล้วครับ เป็นอย่างนี้ทุกตอนนะครับ นะครับ มาพอ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า พักนี้มันเกิดขึ้นได้ไงนะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กันให้ได้เยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ